สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟต์นะคะ และนี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะ ชาวธาตุลมนะคะธาตุลมประกอบไปด้วยนะคะ ราศีกุมภ์ ตุลและก็เมถุนนะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนะคะหกสิบสี่นี้แล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามกดไลค์กด subscribe นะคะ ทุกๆช่องทางด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันค่ะว่าชาวราศีกุมภ์ ตุลและก็เมถุนในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะคะไพ่พลังงานหลักของพวกคุณเนี่ยคะสองไม้เท้าเนาะ สภาวะในช่วงนี้ของชาวธาตุลมนะคะคุณรู้สึกลังเลอะไรหรือเปล่าเอ่ยนะคะสองไม้เท้าบ่งบอกหมายถึงนะความลังเลได้ด้วยนะการตัดสินใจการเลือกนะคะกิฟรู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีการตัดสินใจอะไรที่เข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณบ่อยๆนะคะเลยทำให้อะไรหลายๆอย่างเนาะค่อนข้างที่จะแปรปรวนอารมณ์คุณเช่นเดียวกันนะคะในช่วงนี้อดีตที่ผ่านมาค่ะขึ้นสี่ดาบเก้าถ้วยนะคะแปดเหรียญแล้วก็ตามมาด้วยสิบเหรียญนะคะอ่าอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะตอนแรกเนาะมันกระท่อนกระแท่นค่ะมันสามารถแบบ พัฒนาขึ้นดีขึ้นจนเข้ามาถึงสู่จุดอิ่มตัวของความสัมพันธ์ก็ได้ด้วยนะ มีบางความรู้สึกนะคะที่รู้สึกเหมือนต่างคนต่างไม่เข้าใจกันค่ะต่างคนต่างอ่านกันและกันไม่ออกต่างคนต่างทำในสิ่งที่ตัวเองอยากทำเพราะไพ่มันขึ้นเก้าถ้วยเก้าถ้วยเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยแคร์กันสักเท่าไหร่นะคะเป็นพลังงานที่แบบฉันอยากทำแบบเนี้ยฉันอยากเป็นแบบเนี้ยจะทำไมหรอนะคะแล้วความสัมพันธ์มันก็ดำเนินของมันไปเรื่อยๆนะคะอดีตที่ผ่านมาก็ยังคงเป็นแบบนั้นนะคะเลยเป็นเหตุผลที่ว่าในเดือนนี้นะคะไพ่พลังงานของคุณคือสองไม้เท้าค่ะความโลเลความชั่งใจมันเกิดขึ้นอีกแล้วนะคะ บริบทที่เกิดขึ้นกับคุณนะคะชาวธาตุลม Wheel of Fortune ค่ะ The Chariot นะเก้าดาบแล้วก็ตามมาด้วยสี่เหรียญช่วงนี้คุณกลับมารักตัวเองหรือเปล่าเอ่ยนะคะคุณรู้สึกเหมือนคุณไม่สามารถไว้วางใจคู่ของคุณได้นะคะไม่สามารถปล่อยวางหรือยังมีความคิดในแง่ลบนะคะกับคู่ของคุณอยู่พอสมควรนะ Wheel of Fortune ค่ะบ่งบอกหมายถึงสถานการณ์ณตอนนี้มันมีบางอย่างที่จะเริ่มเปลี่ยนไปจากแต่ก่อนอาจจะเคยมั่นคงกันมากๆตอนนี้มีความสั่นคลอนนะคะมีความไม่มั่นใจมีความโลเลนะคะแล้วก็บางความสัมพันธ์เนี่ย ไพ่บอกว่า The Chariot นะคะให้ระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องสภาวะทางด้านอารมณ์นะคะจะมีอารมณ์เนาะบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องให้ระมัดระวังการผลีผลามนะคะการใจร้อนด้วยเนาะแล้วมันอยู่เกี่ยวกับเรื่องการตัดสินใจด้วยแต่กิ๊บไม่แน่ใจว่าการตัดสินใจอันเนี้ยคุณจะตัดสินใจในทางไหนเดี๋ยวลองให้ไพ่เอาคำบอกเราแล้วกันนะคะอ่ะเราไปกันต่อนะคะว่า ความรู้สึกที่คุณมีต่อคู่ของคุณนะคะชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขึ้น The Empress ก็ยังรักมากอยู่นะคะ ก็ยังเป็นคนที่รู้สึกเหมือนแบบตื่นเต้นเร้าใจ แต่ช่วงนี้มีความรู้สึกเหมือนน่าจะเบื่อหน่ายกันและกันมากขึ้นนะคะ มีบางความสัมพันธ์ บางความรู้สึกที่รู้สึกเหมือนมันเข้ากันไม่ได้ มันจูนกันไม่ติดนะคะ ก็พยายามที่จะ balance พยายามที่จะทำความเข้าใจ คุณรู้สึกเหมือนตอนเนี้ยคู่ของคุณนะคะ ชาวธาตุลมเขาเป็นคนที่เข้าใจยากนะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะเบื่อคุณก็ได้หรือไม่ ไพ่อาจจะเป็นพลังงานสลับเนาะ เขาอาจจะเบื่อคุณหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกบางอย่างที่เบื่อเขาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เป็นพลังงานของความสับสนช่วงนี้อารมณ์ต่างๆนานาวิ่งเข้ามาหาคุณนะคะ คุณต้องตั้งสตินิดนึงนะคะ ชาวธาตุลมไม่อย่างนั้นนะคะ คุณจะต้องแปลเปลี่ยนสภาพตัวเองไปตามอารมณ์ของคุณในแต่ละวัน มันไม่มีความคงที่เลยค่ะ กิฟเลยมีความรู้สึกว่าอยากให้คุณค่อยๆ คูลดาวน์ตัวเองนะคะ ลงมาเนาะเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในฝั่งของคุณบ้างค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ คิงถือไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกไปถึงชาวธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ แล้วก็กิฟมีความรู้สึกว่าช่วงนี้ใจร้อน ธาตุลมลมหวนมากๆนะคะ และเหตุการณ์อะไรเอ่ยที่จะเกิดขึ้นกับคุณ The Temperance ค่ะ บางคู่บางท่านดีลกับชาวราศีธนูลัคนาธนูนะคะ Queen ถือถ้วยค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย แปด ไม้เท้า หก เหรียญ ให้ระมัดระวังนะคะ คำพูดชัดเจนนะ เรื่องบางเรื่องลุก เหมือนเขาเรียกว่าไฟลามทุ่งไหม เออ พูดนิดเดียวเผานิดเดียวคือแบบโหมันกระจายไวมากๆนะคะ ก็เหมือนกัน คำพูดอย่าให้มันเป็นน้ำผึ้งหยดเดียวนะ อย่าให้มันแบบหยดเล็กๆ เหมือนผ้าขาวนะคะ หยดสีดำแม้แต่หยดเล็กๆนิดเดียว มันจะกลายเป็นอะไรที่เด่นชัดแล้วฝังลึกนะคะ สิ่งที่กิ๊บเปรียบเปรยมาไปเมื่อสักครู่เนี่ย กิ๊บบ่งบอกหมายถึงการใช้คำพูด การ balance ความสัมพันธ์นะคะ ให้อยู่ใน loop ที่มันพอดีพอดี ให้อยู่ใน loop ที่มันไม่เจ็บจนเกินไป ไม่หนักจนเกินไป ไม่เหนื่อยจนเกินไปนะคะ คุณอยากที่จะมีความสัมพันธ์นี้อยู่นะ กิ๊บมองจากบริบทฝั่งคุณนะคะ ชาวธาตุลม แต่ว่าวิธีการเข้าหาของคุณหรือว่าการตัดสินใจอะไรบางอย่าง ให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ คุณอาจจะผลีผลามแล้วก็รวดเร็วเกินไป ทำอะไรต้องคิดนะ มีสติอยู่กับตัวเองนะคะ โอเคค่ะ พลังงานในฝั่งของคู่ของคุณกันบ้างค่ะ ชาวธาตุลม กุมตุลเมถุนค่ะ ขอไพ่พลังงานในฝั่งของคู่ของคุณนะคะ ไพ่พลังงานอยากจะบอกอะไรเอ่ย ขึ้นสามเหรียญนะคะ ยังมีการ talking นะ การพูดคุยกันแบบที่ดีอยู่ เป็นการสานสัมพันธ์อะไรบางอย่างนะคะ ถือว่าหรือไม่นะคะ ช่วงนี้คู่ของคุณค่ะ มีการสานความสัมพันธ์อะไรหรือเปล่านะคะ กับคนใหม่ๆ ให้ระมัดระวัง ดูดีๆนิดนึงนะคะ ไพ่พลังงานหลักชัดอะค่ะ ต่อให้เขาไม่อยากคุยอะ แต่จะมีเข้ามาในฝั่งเขานะคะ อาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนก็เป็นได้ค่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างนะคะ ขอดูพลังงานในฝั่งของเขาหน่อยค่ะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณอย่างไรบ้างเนาะ ไพ่กระเด็นมาหนึ่งใบ เอาใบนี้เลยเนาะ หกดาบค่ะ ตามมาด้วยนะคะ เจ็ดไม้เท้าค่ะ ห้าไม้เท้า เห็นเปล่า ไพ่พลังงานตรงกันเลยอะ และขึ้นอัศวินถือไม้เท้านะคะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ชาวธาตุลม ขึ้นชัดเจนมากๆเลยนะ กิฟมีความรู้สึกว่าเขาอะก็รู้สึกถึงความอึดอัดแล้วก็ความยากลำบากในความสัมพันธ์นะคะ เหมือนเขาก็พยายามที่จะพูด ที่จะคุยกับคุณในระดับหนึ่งนั่นแหละ แต่ดูเหมือนแล้วเนี่ย คุณก็ค่อนข้างที่จะ เอาแต่ใจอะ เออ ธาตุลมช่วงนี้คูลดาวน์เด้อนะคะ ผ่อนปรนตัวเองหน่อยค่ะ ทำให้ตัวเองสงบสงบหน่อยนะคะ อย่าให้มันมีปัญหา ที่มันสามารถรุงรังอะไรไปมากกว่านี้ อะไรเคลียร์ได้เคลียร์ อะไรคุยได้คุยนะคะ แต่เหมือนดูแล้วเนี่ย คุณไม่ยอมคุยไม่ยอมเคลียร์เลยอะค่ะ ถ้าเข้าใจผิดก็จะปล่อยให้เข้าใจผิดอยู่แบบเนี้ย อารมณ์น้อยใจอะไรมาจากไหนเหลือเกินไม่รู้นะ ชาวธาตุลม บริบทในฝั่งเขาค่ะ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะ ในฝั่งของคู่ของชาวธาตุลมนะคะ เขาจะมีบริบทอย่างไรกับเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนนี้ค่ะ กิฟรู้สึกว่าชาวธาตุลมนะ จริงๆนะ คุณทำทุกๆอย่างให้มันแลดู ตอนแรกอะมันดีมากเลยเว้ย แล้วเดือนเนี้ยมัน มันตก มันตกไปที่ว่ามันทำให้ทุกอย่างซับซ้อนไปหมด เหนื่อยไปหมด ดึงเรื่องเก่าๆมาทะเลาะอีกต่างหาก โอ้โฮ ถอยเด้อ บอกเลยนะคะ มีโอกาสที่จะถอยสูงมากๆนะคะ ในใจลึกๆความรู้สึกคือเขาก็ยังรักคุณ ยังอยากที่จะเป็นครอบครัวกับคุณนะคะ ชาวธาตุลม แต่ดูเหมือนแล้วนะ เขาไม่ได้ไหวขนาดนั้นนะคะ คือมันมีบางเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้เขาต้องคิดแล้วประมวลผลน่ะ อืม เขาขอเดินออกไปก่อนนะคะ จากความสัมพันธ์นี้เนาะ แปดไม้เท้าไม่หนีกันเลยนะคะ ก็ โอ้โฮ ไม้เท้าเยอะมากเลยค่ะ ชาวธาตุลมนะคะ หรือไม่ถ้วยขึ้นมาสองใบนะ คุณอาจจะดีลกับชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ กิฟมีความรู้สึกว่า ไพ่บอกว่าบริบทในฝั่งเขาคือเขาพยายามมองเราอยู่ พยายามเดา วิธีคิดของเรา เดาวิธีพูดของเรา เขาอยากจะดู reaction ของเราที่มีต่อเขามากกว่าเขาว่า มันจะไปในรูปแบบไหนเนาะ เขาพร้อมที่จะพูดคุย พร้อมที่จะเคลียร์นะ ในปัญหาที่มันเกิดขึ้น ไพ่ไม่ได้บ่งบอกหมายถึงพลังงานของคนอื่นนะคะ ไพ่บ่งบอกหมายถึงพลังงานที่คุณไม่สามารถเข้าใจกันได้ ไม่เคลียร์อะไรกันเลยนะคะ ปัญหาเดิมๆ ซ้ำซากทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวธาตุลม โตๆกันหมดแล้วนะคะ คุยอะไรเข้าใจได้เข้าใจนะ ทำทุกอย่างให้มันง่ายซะนะคะ ทุกอย่างมันจะดีขึ้นนะคะ เอาคำอยากบอกอะไรชาวธาตุลมขึ้นแปดถ้วยนะคะ แล้วก็ตามมาด้วยหนึ่งไม้เท้า The World ค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย The Hierophant บางคู่บางท่าน ดีลกับชาวราศีพฤษภและคณะพฤษภ ฉันอยากจะขำมากเลยอะ The Devil ราศีมังกรและลัคนามังกรค่ะ แล้วก็ตามมาด้วย สิบ ไม้เท้า ฉันอยากจะขำอะไรรู้ปะ ไพ่ใช้สาม ใช้ทั้งหมด สาม สำรับในการเปิดไพ่นะคะ สับก็ไม่เหมือนกันแล้ว เลือกไพ่ก็ไม่เหมือนกัน แต่ ห้าไม้เท้านี่ออกมาทุกสำรับเลย ห้าไม้เท้าออกมาเตือนเราขณะนี้บ่งบอกหมายถึงสภาวะที่ กดดัน สับสน ไม่รู้จะเอายังไง ไม่รู้จะเดินไปทางไหนนะคะ แต่กิฟก็เชื่อเหลือเกินว่ายังไงก็ยังเป็นพลังงานที่ ต่างคนต่างยื้อนะคะ ความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ มีคนไปก็ต้องมีคนยื้อ มีคนยื้อก็ต้องมีคนไป พลังงานของไพ่ The Devil ค่ะ ยังคงเป็นอะไรที่ยึดเหนี่ยวรั้งเราไว้ด้วยกันนะคะ ถ้าคุณอะ ห่างกันมาสักระยะหนึ่งแล้วนะ กิฟมีความรู้สึกว่าคุณยังมี การสื่อสารที่แบบเหมือนทางจิตได้ด้วยอะ เออ เหมือนยังคิดถึงกันอยู่ลึกๆอะค่ะ เอาเป็นว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมกุมตุลเมถุนค่อนข้างที่จะเหนื่อยและอึดอัดและกดดันนะคะ เป็นอะไรที่ เรารู้สึกว่า มัน มันล้าอะ เออ อะไรที่ไม่เข้าใจก็ทำให้มันเป็นเรื่องยาก อะไรที่มันง่ายก็ทำให้มันแลดูเหมือนมันมีเรื่องหรือว่ามันรุงรังอยู่ตลอดเวลา มันเลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างที่จะเหนื่อยนะคะ แล้วก็ไม่ได้สามารถที่จะคาดหวังในความสัมพันธ์แล้ว แต่ถ้าถามว่าตัดกันได้ไหม ก็ตัดกันไม่ได้อยู่ดีค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ยังคง connection นะคะ ซึ่งกันและกัน เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกผูกขึ้นมาด้วยใยที่แบบโหเหนียวแน่นมากๆค่ะ ขึ้น The Devil The Devil เป็นอะไรที่แบบ ยังไงก็โหตัดยากค่ะ ตัดยากจริงๆ เอาเป็นว่ากิฟอวยพรให้คุณนะคะ ชาวธาตุลมมีสติอยู่กับทุกๆปัญหาที่คุณเจอนะคะ และทุกๆอย่างมันจะดีขึ้นเองเนาะ เราไปกันต่อนะคะที่พลังงานของคนโสดค่ะ คนโสดเป็นอย่างไรบ้างคะ ช่วงนี้โสดนิ่งเงียบสนิทมากๆเลยเนาะ เป็นพลังงาน The Moon นะคะ แปด ดาบ แล้วก็ตามด้วย สี่ ดาบนะคะ ช่วงนี้ก็เจอแต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนหรือเปล่าเอ่ยนะคะ ชาวธาตุลม คนโสดของกิฟนะ กิฟรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะ เหงาอะ เออ เหมือนคนขี้เหงานะคะ มีคนที่จะเข้าหาคุณนะ เฮ้ย ระวังเป็นคนเก่าๆในความสัมพันธ์นะ อาจจะจบกันไปแล้วนะคะ หรือว่าอาจจะแบบผ่านเข้ามาแล้วรู้สึกเหมือนแบบ เฮ้ย เฮ้ย จบไปแล้วอะ เวียนเข้ามาอีกแล้วอะ เออ จะทักมาจากทางโซเชียลมีเดีย เพราะเขาเห็นภาพลักษณ์หรือเห็นคุณนะคะ กิฟเลยรู้สึกว่าเขาน่าจะมีเสน่ห์ คุณน่าจะมีเสน่ห์ตรึงตราตรึงใจเขามากๆ ใช่จริงๆด้วยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าเป็นรุ่นเดียวกับคุณได้นะคะ จะเข้ามาติดต่อสานความสัมพันธ์นะ และกิฟถามหน่อยว่าถ้าสมมุติคนเก่าๆเข้ามาจริงๆอะรอดไหม เก้าไม้เท้าคุณยังไม่ได้วางใจขนาดนั้น แล้วตามด้วย เก้า ดาบและสิบไม้เท้า ไม่รอดอะนะคะ เหมือนรู้เขารู้เราแล้วนะคะ คนใหม่ๆก็ยังไม่ได้มีเข้ามานะคะ เจอแต่เจอแต่คนเก่าๆเนาะ ที่จะวนๆเวียนๆเข้ามาอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะ เอาเป็นว่าช่วงนี้คุณยังไม่ได้เจอใครใหม่ๆนะคะ ที่จะเข้ามาหาได้เลย คนคนนั้นนะคะ ถ้าจะเป็นคนใหม่ๆ ถ้าไม่เกี่ยวกับเรื่องของแฟนเก่าหรือว่าคนคุยเก่าๆเนาะ จะเป็นคนที่อายุมากกว่าเยอะมากๆนะคะ อย่างเช่น สิบ ปีขึ้นไปอย่างเงี้ย และดูเหมือนจะเป็นคนละเลเวล คนละแบบเวอร์ชันกันไปเลย จะติดต่อคุณเข้ามานะคะ แต่ว่าคุณยังชั่งใจก่อน คุณไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี จะตัดเลยก็ไม่ใช่ แต่ แต่คุณสัมผัสได้อย่างหนึ่งว่าคนคนนี้เขาเป็นคนดีค่ะ นะคะ คุณเลยเลือกที่จะให้โอกาสเขาเปิดใจนะคะ รับคุยรับฟังกับเขาไปก่อน เอาเป็นว่าเสน่ห์ของคนเก่าก็แรงนะคะ เสน่ห์ของคนใหม่ก็เริ่มที่จะชัดเจนขึ้น แต่ว่าคุณน่าจะพัวพันอยู่กับพลังงานของคนเก่าซะเป็นส่วนใหญ่ ยังไงกิ๊บเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ